จิ่วฟางเกา สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังช่อง Chinatalks เรื่องเล่าจีน ในคลิปนี้จะเป็นภาคต่อของเรื่องราวป๋อเล่อเลือกม้าในตอนก่อน สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่ยังไม่ได้ฟังเรื่องราวของป๋อเล่อเลือกม้า สามารถคลิกไปฟังเรื่องราวก่อนได้นะครับ ในประวัติศาสตร์จีน มีการยกย่องว่าป๋อเล่อเป็นผู้มีความสามารถในการคัดเลือกม้า เขาเป็นคนแรกที่เขียนตำราคัดเลือกม้า ชื่อว่าเซียงหมาจิง แต่นอกจากป๋อเล่อแล้ว ในประวัติศาสตร์จีนยังมีการกล่าวถึงผู้มีความสามารถในการเลือกม้าอีกคนหนึ่ง นั่นคือจิ่วฟางเกา เรื่องราวของจิ่วฟางเกาจะเป็นอย่างไร ติดตามกันได้ในคลิปนี้ครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบเรื่องเล่าจีน ประวัติศาสตร์จีน โปรดสนับสนุนเราโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Chinatalks และสำหรับท่านที่ยังไม่เป็นสมาชิก สามารถสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนเราได้ที่ปุ่มจอยใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ จิวฟางเกา หากป๋อเล่อคือผู้มีความสามารถในการเลือกม้า จิวฟางเกา ก็คือขั้นสุดยอดของผู้มองเห็นม้าที่มีความสามารถถึงแก่นแท้ภายใน เรื่องราวของจิวฟางเกาถูกบันทึกไว้ในบันทึกเลี่ยจื่อ ซึ่งเป็นบันทึกโบราณที่มีมาตั้งแต่ก่อนยุคจ้านกัว บันทึกเลี่ยจื่อได้เล่าเรื่องราวภายหลังจากที่ป๋อเล่อมาทำงานเป็นผู้เชี่ยวชาญในการคัดเลือกม้า รับใช้ฉินมู่กงเจ้าแคว้นฉิน ฉินมู่กงเห็นว่าป๋อเล่อเริ่มแก่ชรา จึงทรงเริ่มวิตกกังวลว่า หากสิ้นป๋อเล่อไปแล้ว จะหาผู้ใดที่มีสายตาเฉียบคมในการคัดเลือกยอดม้าได้อีก พระองค์จึงเรียกป๋อเล่อมาเข้าเฝ้า แล้วตรัสถามป๋อเล่อว่า ท่านก็แก่แล้ว
มีคนในครอบครัวของท่านที่จะสามารถสืบทอดวิชาดูม้าของท่านได้บ้างหรือไม่
ปอเลอร์ส่ายหน้าแล้วทูลตอบว่า ม้าดีทั่วไปนั้นดูได้จากรูปลักษณ์ภายนอก กล้ามเนื้อและโครงกระดูก แต่ม้ายอดเยี่ยมระดับพันลี้นั้น มีความเร้นลับ ประหนึ่งมองเห็นได้ แต่อาจจับต้องไม่ได้ มันมีความพยศและจิตวิญญาณที่ซ่อนอยู่ บุตรหลานของข้าพระองค์นั้น แม้จะพอเลือกม้าดีได้ แต่ยังขาดพรสวรรค์ที่จะมองเห็นยอดม้าเหล่านี้ ปอเลอร์หยุดครู่หนึ่ง ก่อนกล่าวต่อว่า แต่มีชายตัดฟืนคนหนึ่ง เป็นสหายของข้า นามว่าจิ่วฟางเกา คนผู้นี้มีความสามารถในการดูม้าไม่ด้อยไปกว่าข้าเลย ขอท่านโปรดเรียกเขามาทดสอบเถิด ต่อมาฉินมู่กงจึงเรียกจิ่วฟางเกาเข้าเฝ้า แล้วมอบหมายภารกิจสำคัญให้เขาออกเดินทางไปทั่วแผ่นดิน เพื่อค้นหาสุดยอดม้าพันลี้ จิ่วฟางเกาหายไปนานถึง3 เดือน เมื่อกลับมาถึงเมืองหลวงก็เข้ารายงานฉินมู่กงว่า ข้าพระองค์พบยอดม้าแล้ว อยู่ที่สาชิว ฉินมู่กงดีใจมากจึงตรัสถามจิ่วฟางเกาว่า ม้าตัวนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร จิ่วฟางเกาตอบว่า เป็นม้าตัวเมีย สีเหลือง ต่อมาฉินมู่กงได้เรียบส่งคนไปรับม้าตัวนั้นกลับมา แต่เมื่อม้าตัวนั้นมาถึงทุกคนต่างตะลึง เพราะม้าที่จิ่วฟางเกาบอกว่าเป็นม้าตัวเมียสีเหลือง แท้จริงแล้วกลับกลายเป็นม้าตัวผู้สีดำสนิท ฉินมู่กงเมื่อเห็นม้าตัวดังกล่าวก็โกรธมาก จึงเรียกป๋อเลอร์มาตำหนิอย่างรุนแรงว่า
ท่านแนะนำคนประสาอะไรมา จิวฟังเกาผู้นี้ แม้แต่เรื่องพื้นฐาน เช่นสี พันธุ์ หรือเพศของม้าก็ยังแยกแยะไม่ได้ แล้วเขาจะไปมีความสามารถในการดูม้าอันยอดเยี่ยมได้อย่างไรกัน เมื่อป๋อเลอร์ได้ยินดังนั้น แทนที่เขาจะตกใจ เขากลับถอนหายใจยาว และเงยหน้าขึ้น พร้อมกับกล่าวด้วยแววตาที่เปล่งประกายยิ่งกว่าเดิมว่า อ๋อ ที่แท้ความสามารถของจิวฟางเกาก้าวล้ำถึงขั้นนี้แล้วหรือ นี่แสดงว่าสายตาของเขาเหนือกว่าข้าไปไกลนับพันลี้แล้ว
จากนั้นปอเลอร์จึงอธิบายเหตุผลที่ลึกซึ้งให้ฉินมู่กงฟังว่า สิ่งที่จิ่วฟางเกามองคือจิตวิญญาณและแก่นแท้ของม้า ไม่ใช่เปลือกนอก
เขามองทะลุผ่านสีขนและเพศของม้า
ซึ่งเป็นสิ่งภายนอกที่ไม่สำคัญต่อความสามารถของม้า แล้วมองไปยังพลังแฝงและศักยภาพที่แท้จริงของม้าตัวดังกล่าวที่ซ่อนอยู่ภายใน จิวฟางเกามองเฉพาะสิ่งที่เขาจำเป็นต้องมอง และไม่มองสิ่งที่เขาไม่จำเป็นต้องสังเกต คุณค่าของจิวฟางเกาในการตัดสินม้าจึงเหนือกว่ารูปลักษณ์ของม้าแบบภายนอก เมื่อได้ฟังคำอธิบายจากปอเลอร์ ฉินมู่กงจึงคลายความโกรธ แล้วสั่งให้นำม้าตัวผู้สีดำตัวนั้นไปทดสอบ ผลปรากฏว่า ม้าตัวนั้นคือยอดอาชาที่หาตัวจับได้ยาก มันสามารถวิ่งได้เร็วประดุจสายฟ้าฟาด เป็นม้าพันลี้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยมีในแคว้นฉิน เรื่องราวของจิวฟางเกาจึงเป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งว่า ในการประเมินสิ่งใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นม้าหรือคน อย่าตัดสินเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอก เราจึงไม่ควรมองคนที่ยศถาบรรดาศักดิ์ เพศ หรือวุฒิการศึกษา ซึ่งเปรียบเสมือน
สีขนและเพศของม้า
แต่ควรมองให้เห็นแก่นแท้ของความสามารถที่อยู่ภายใน ผู้ที่มีปัญญาจะมองทะลุไปถึงจิตใจ ทัศนคติ และศักยภาพที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ภายในของแต่ละคน จิวฟางเกาลืมรายละเอียดปลีกย่อย แต่จดจ่อกับแก่นแท้จนลืมสิ่งปรุงแต่งภายนอกไปสิ้น ดังนั้นหากปอเลอร์คือผู้ที่มีความสามารถในการเลือกคน จิวฟางเกาก็คือขั้นสุดยอดของการมองคนให้ถึงแก่นแท้ภายใน โดยไม่แยแสต่อภาพลักษณ์ภายนอก ภาพวาดจิ่วฟางเกาของสือเปหง เนื่องจากจิ่วฟางเกาเป็นสัญลักษณ์ของการเฟ้นหาคนเก่ง ศิลปินเอกอย่างสือเปหง ผู้เชี่ยวชาญการวาดม้า จึงได้วาดภาพสีน้ำมันชื่อจิ่วฟางเกาในปีคศ 1931 ในภาพวาด ฉากที่จิ่วฟางเกากำลังพิจารณาม้าสีดำอย่างพินิจพิเคราะห์ ส่วนม้าในภาพวาดนั้นถูกควบคุมด้วยบังเหียนสีแดง ซึ่งต่างจากม้าในภาพอื่นของสือเปหง ซึ่งเป็นม้าป่าที่วิ่งได้อย่างอิสระ ไม่ถูกบังเหียนควบคุม สือเปหงได้อธิบายเรื่องนี้โดยกล่าวว่า ม้าก็เหมือนคน พวกมันอยากถูกใช้งานโดยผู้ที่เข้าใจพวกมัน มากกว่าถูกควบคุมโดยผู้ที่โง่เขลา เบื้องหลังที่สือเปหงวาดภาพนี้ เกิดขึ้นในช่วงที่ประเทศจีนกำลังเผชิญกับความวุ่นวายจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองและสงคราม สือเปหงต้องการสื่อสารไปยังสังคมและผู้ปกครองในยุคนั้นว่า การที่ประเทศจะก้าวหน้าได้จำเป็นต้องมีคนอย่างจิ่วฟางเกาที่สามารถมองข้ามเปลือกนอก เพื่อค้นหาคนที่มีความสามารถมาช่วยชาติ ท่านผู้ฟังฟังคลิปนี้แล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวของจิ่วฟางเกา อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันมาได้ทางช่องทางแสดงความคิดเห็นด้านล่างคลิปนี้นะครับ
สุดท้ายนี้หากท่านผู้ฟังชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Chinatalks เรื่องเล่าจีนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ